สรุปดราม่าพี่สาวทั้งสี่กับแน็กชาลีหลังชาวเน็ตเข้าถล่มเห็นแก่เงิน ลืมบุญคุณ กลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์ทันทีหลังจากที่เพจบันเทิงหน้าตุ๊ดและเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด วี หนึ่งโพสต์ภาพและข้อความประเด็นดราม่าของแน็กชาลีดาราหนุ่มชื่อดังกับพี่สาวของแน็กทั้งสี่คนระบุว่า เกิดดราม่าอะไรอีกแล้วเนาะป้าป้าไลฟ์แล้วเจอทัวร์ลงจนต้องตอบโต้ไม่ทันต้นโพสต์แต่อยากเอือกใครทีมไหนเล่าดี ต่อมาเพจอรรถรสได้สรุปประเด็นดราม่าดังนี้ สรุปคร่าวๆประเด็นดราม่าระหว่างพี่สาวกับแน็กชาลีอันนี้เท่าที่ไปเผือกมานะคะ หลังจากพี่ปูได้ตัดสินใจลาออกจากการเป็นผู้จัดการส่วนตัว ทางฝั่งป้าทั้งสี่คน พี่สาวของแน็กทั้งสี่คนก็เลยติดต่อหาเจ๊ปูเพื่อที่จะทำงานร่วมกันเพราะอยากทำช่อง TikTok จะได้มีรายรับจากการทำนายหน้ามีรายรับเพิ่มขึ้นอีกช่องทาง ซึ่งทางฝั่งป้าได้บอกว่าตอนทำงานกับแน็กมันมีบางคำพูดที่ทำร้ายจิตใจเช่น costume ไม่สำคัญคนแต่งหน้าไม่สำคัญเพราะคนเขามาดูแน็กแค่คนเดียว ซึ่งย้อนไปสมัย หก ปีที่แล้วก่อนที่แน็กยังไม่มีทีมงานพี่สาวชื่อตูนเป็นคนทำเสื้อผ้าคิดบทรวมกับแน็กมาโดยตลอดจนเริ่มมีทีมงานจริงๆเมื่อ สอง ปีที่แล้ว ก่อนที่ป้าป้าทั้งสี่คนจะมาทำงานกับเจ๊ปูก็ได้มีการแจ้งกับคุณแม่ไปเรียบร้อยแม่ก็รับทราบ แต่พอจะไลฟ์ทางฝั่ง เอฟ ซี ของป้าบอกว่าแน็กมีการโพสต์หัดสมอสมอสให้คนมาถล่มด่าป้าตอนที่กำลังไลฟ์ขายของ สี่ป้าโดนว่าทั้งในไลฟ์โพสต์ด่ารุนแรงต่างๆมาตลอดจนถึงวันนี้แน็กไม่เคยออกมาบอกให้หยุดเลย ยกตัวอย่างคอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่มาพูดเรื่องเกี่ยวกับเงินกับป้าที่ว่าสงสารชาลีนะชาลีเคยพูดในไลฟ์ว่าที่ขยับขยายบริษัทก็เพื่อไว้ให้หลานๆได้มีที่ไว้ทำมาหากินและถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าชาลีจะช่วยค่าเทอมนะถ้าออกมาพูดแบบนี้ก็ไม่ต่างจากทำร้ายชาลีเลย นอกจากนี้ยังมีข้อความคอมเมนต์ต่างๆที่ไปถล่มสีป้าโดยส่วนมากจะเป็นลืมบุญคุณแน็กเห็นแก่เงินเกาะแน็กชาลีต่างๆนานาบางคนหนักสุดถึงขั้นไปด่าอาเธอร์ ทางฝั่งป้าเลยออกมาชี้แจงในเรื่องเงินว่าไม่เคยช่วยค่าเทอมหลานสักคนให้เปียโนหลานยังมาขอคืนไปเมื่อครึ่งปีหลานที่ได้เงินคนเดียวคือมาทำงานแลกเงินไปค่ะบ้านทุกคนซื้อเองผ่อนอยู่เองค่ะขออนุญาตแจ้งให้พี่ทราบนะคะ อันนี้เท่าที่ไปเผือกฝั่งทางป้ามานะคะก็รอดูว่าทางฝั่งแน็กจะชี้แจงยังไง